เราบ่จักนี่
เสียบได้แล้วเริ่มนำเขา
ตะเวนตกดินเรียบร้อยพี่น้องบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะลมเย็นเย็น ช่วงเกี่ยวข้าวนี่อากาศดีบักคักเลย โอ้มาลอยคิดเบ็ดอีกแล้วบ่อ้าย
เข้าเรื่องน้ำ
สบายดี มื้อนี้มาพ้อกับน้องจอยเด้อเนาะ
สบายดี
หาอยู่หากินซิดเบ็ดมานเด้อนี่เด้อ ยูทูบหน่อยพี่น้องมื้อนี้มาซิดเบ็ดอีกแล้ว อยู่นาไฮใหญ่เนาะเขาเริ่มเรืองเลยเด้นี่ฮะ นี่ ทำงานอยู่ฝั่งนี้บ่ พาอาคงมาซิดเบ็ดพี่น้องมื้ออื่นแล้วสิเมื่อปลาซ่อนอะไรเด้นี่ค่ะ อาปินไปด้วยอ่ะเขาบอกว่าเขาคือกันได้ ทำระวังพลาด
มือเลยอันนั้นพลาดไปหลายเถื่อนี่
ระวังเขียวเห็น
ร้านน้องวิกหัวหานนะ
มาห้ามเจ้าขึ้นทางเทิงนะลูก นั่นน่ะ
มันคือบ่มาแล้วบัดนี้
ผู้เอาเข้าไปทั้งหมดหมดบ่อนผู้
นี่ใครที่ได้ก่อนกันมาเลย
จึงขึ้นแม่นะมันถึกแล้วนะ
เด้ได้ละ
ปลายังอันนี้นะ
ปลาเค็ง
ปลาเค็งนะได้นี่ เอามาแล้วมาแล้วตัวหนึ่งเอามา
เอามันเอาไปแล้วนะ
ได้แล้วโอ้ยปลาตะเพียนเอาแม่นี่อ่ะปีนไปพูดเด้อปลาเลยนี่ได้แล้วพอทางหูให้แน่อ่ะปีนไปอ่ะ
ตาได้ใช้
ถ่ายบนนะคะขาวนะอ่ะปีนหน้าไปให้อีโพ
หนึ่งสองสาม
มาเลยเด้อเขาไม่ป่ามัน
เอากูปลดเป็นปลดบ่เป็นนะ ได้ป่ะฮะ
เอ้ามีแต่รถ
ก็จะพาเอานะติ
เอาไหมเอาไหมเดี๋ยว
มันบ่ทันได้กินเนาะ
มาเป็นเท่ากัน ได้บ่ ทำระวังตกได้อลูก
อ้าวคือป่ากินก็เลยงามใหม่มา กินเบ็ดป่าอะไรงาม
เอามากล้วยมานี่ก็ได้ เอากล้วยทอดคิดมันก็กินได้มันบริสุทธิ์ในเอียงมันกินเบิด
ก็เห็นเป็นนักกินมันแต่กินแล้ว
มันกำลังตก มันจะมีปัญหาตัวโตในป่านนี้ อ้าวมีซีดีได้บัด ว่าเดี๋ยวขึ้นคายพี่น้องเขาเลิกลูกยังไม่ได้ขายดึงอีก ถึกแล้วถึกแล้ว นี่จ้า
ตัวได้พอจะมา
200ตัวละบาท อือหือ พี่น้องนี่ตัวบักใหญ่เด้นี่นะ ปลาเค็งเด้อจ้า นี่ เดี๋ยวซ่อนปลดก่อน ดึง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  <laughs> โอ้ ถืกปลาเค็งพี่น้อง <laughs> พาเราสิดเบ็ด
ปลาหมอ
ตะเวนกำลังตกดินแล้วพากันลงมาคำโพดคิดว่าปลาคือคิดง่าย
เอาวันบ่หันบ่ หันปลดได้วัน
สิเบ็ดจนคำพี่น้องมื้อนี้มาคำโพด เป็นมาหงสุกก่อน จะกินหลายหน่วยเด้อ ที่ฉันออกมาฝ่ายจนมืดเลย ปะขึ้นมาปะ เชียงป่าจุ๊บจับจุ๊บจับ
พอแล้ว
กินข้าวก่อน สั่งกิโลเขาเอามาให้พอดีเลย เมื่อมื้ออื่น200ตัวเนี่ยตัวละบาทส่งเนาะ มันก็ตัวละบาทมาตั้งแต่ดนแล้วล่ะ
เจ้าก็เอา เจ้าก็เอาเมียนแน่เลย
เป็ดเอาเมื่อเราไว้นี่นะ
เบ็ดไว้ตูบจ้ะ
มาแถวนี้
นี่ทุกคนแม่นไว้ผืนมัน อันนี้คือปลามื้อนี้เนาะ ปลาเค็งกระซ้ำนี่แหละมันสิมีตัวใหญ่ตัวน้อยแต่ว่า ตัวใหญ่สุดๆมื้อนั้นที่สวรรค์คลิปเมื่อหันใหญ่อลีได้ตัวนั้น ใส่แบบพอดีขายเลย แต่ว่าพอบอกพอก็สิขายแล้วล่ะ ไปกลับบ้าน ปิ้งปลา
ได้แบบมีตอนนะ บ่ได้มีแต่อ้างว่าถือโควิด
ปิ้งปลาตะเพียนหอมเลยทุกคน เห็นปะ
เขาหยันเจ็ดเขาบอก นี่เดี๋ยวตะผูบนนี่นะ
มา
อันนี้ซ่อนอันปิ้งเกลือเนาะ มันเลยปลาฮะนะปลาเค็งกับมัน
5 5 4 6น้ำออกห้าน้อยจุดปึ๊ด
ทางหลังยังหลุดเหล็กบ่แล้วอยู่ กำลังใส่กิโลนะพี่น้องกิโล200ตัว ตัวละบาท
ตัดเอาเด้อ
อ่ะเปิดแล้ว
อืม
ค่ะยังไม่มีเสียงเพลงอีกคนเลย ตำมักถั่วปิ้งปลาจ้ามักถั่วปีคนเด้อนี่ อายุจะได้ยืนยาวไปถึง 1,000 ปีเลยนะคะ
พวกนี้เจ๊ พอยันมา มันเป็นก็หลักของเพิ่น
ใส่สมมะขาม
เขากำลังให้มันอยาก
กดเพิ่น
ใส่สองข้อเหรอ
เพิ่นมวยพ่อจะแก่
นี่ พอบ่นี่ เอาเยอะ ถ้าบ่ค่อยได้ตำแสน
ตั้มใส่ในระบบต้มใส่บังเน่าก็ได้ ใส่มะขาม
เพราะว่าส่วนอะไรมันตำใส่มักนาวเลย
หมากถั่วตั้มใส่มะขามมันแฉะแนวมัน
เออ กำลังถูก
ไปแล้วพอแล้ว
อ่ะกับหลาน
เฮ้ยแบบเพื่อนเฮ็ดนะเข้มเข้ม
เขาเกี่ยวเขาแล้ว
เมื่อก่อนเพื่อนตำกินเนี่ย เพื่อนว่าเข้มเข้มเลยแล้วบนตำมือนี้นะ
บ่แล้วมันคือว่าปลาแดกบ่ได้ตวงอะเด้ถอกลงโลดแล้วมันเค็มมัน
มันก็กำลังเก็บได้ตัวงามงามเคลื่อน มันไม่ตาย
พ่อน้องบังพ่อน้องบังเล่นเนาะ
ไทยปุ๊บปลูกให้นานตาย
ของเราทำมาปลูกยังว่ะ
พอแล้วเนาะ
อีกมั้งนึงก็ได้อะไรก็ไว้ให้ชุ่มเขาแสง
แต่แล้วมันบ่อยากแซ่บนะ
พอละ ชิมก่อน
ซีมังกรมันสิเค็มนะ ถ้าไปนัวยังบ่ได้ใส่
ยัง
บ่เท่านั้นนะ
ปลาอะไรอยู่
โอ้เป็นนัวหน่อยเดียวนะ ใส่เบิดทันแล้ว โอ้ย
วิน่ากลัว
เอาสิบัง
เป็นตาจางอยู่เลยค่ะบ่ เป็นนัวเบอร์สนิทติแม่
อยู่ในเทิงหัวค่ะดิ
แม่นบ่เบิ่งดูใส่ธง
ต้องซื้อมาทงใหญ่ๆค่ะแม่
มันบ่ได้ถอกหมดไหน
เขาคิดว่าคือสีจางอะสิเบิ่ง
แงนขึ้นคือว่ายังอยู่ในเทิงหัวนะ
มันบ่มีน้ำเลย จางบ่
กับบ่จ้างแน่น
พอบ่
เจ้าชิมมันก่อน ยายำมันเค็ม กินหลายคนจนมันเค็มนะวะ
เผ็ดอยู่
จ้างบ่เจ้า จ้างแล้วใช้ อันเนี้ย
แล้วแล้วตำหมักถั่วปีเนาะ
อันนั้นอุ่นก่อน
เสียบบักคักเลยเด้อนี่
อยู่ตู้เย็นพอ
เจ็บเอว
เอาใส่นะอันนี้
ป้าอย่าบอกว่าอัน
บ่ซอยก่อนบ่จังลวกมาซอยซ้ำตอนตำมันเด้
อันนี้ก็เจ้าเอิ้นว่าตำขี้ที่บ่ตำบ่มีน้ำ
มีดเจ้าได้อ่านฮะ
ถั่วเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็ปิ้งปลาพุ่นนะ
มันเด้อคนยิงคนใน
หมูยอกับปิ้งปลาหมึกแล้วก็มีตำข้าวปุ้นนำ
เขาไม่กินข้าวแลง
คุณนะ
คนในเขาบ่กินข้าว
ตำสั่ว
แรง
ซิมซิมซิม
กินนะ
มามากินข้าวแลงพี่น้อง เอื้อยแล้ว ถึกเลขกินมี กระบาบเราดิเรามาจมว่ามี
มีแตกบ่
มาท่านผู้ชม
กินแซ่
ไม่ได้กินนานแล้วตำกระปุ่นเนี่ย
ชิมดูเค็มอยู่
เข้มกับกินรส
บ่ปากซองปากเด้อปากข่อยหันซิมเนาะรู้สึกว่าเค็มๆเป็นน้ำลิ้นเฮาบ่
เอาแซง
แต่ซอแซงบอกว่าจางแฮง อันนี้ทอดกี่ดอเด้อทุกคนเนาะ
โอเค
พอดีป่ะ พอดีจ้ะ
ไม่ใช่
บ่จางเราต้องกินรสจืดๆแล้วเดี๋ยวนี้อีแม่ก็ต้องกินรสอ่อนๆลง
เคยกินรสจัดจัด
กินเผ็ดกินเค็มบ่ได้
เฮาอยากไปหามาลาเฮา ยอม อดเอา ขอลง
มามาจ้ะ ยินเด้ออาเด้อ
เอาไปละ จก
โอ้เราบ่กินนะมาเลยเด้อนะ
อืม
กินข้าวแล้วสิพากันนั่งลิ้นพี่น้องเนาะ
ถ้าผ่อนเสียงมัน
เพราะว่าอันเดี๋ยวเมื่อมื้ออื่นอาเราก็เมื่อแล้ว เมื่อตอนเช้าเนาะ
ได้
เจมาไหม
เจ๊ว่าไง
กินตำข้าวปุ้น
เจแล้วบ่มีอารมณ์กิน
เป็นยัง
มาเจ๊
น้ำแข็งพร้อมแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
เอากระแกงไข่แต่เพนพอแล้ว
มามา
แซ่บใด
แกงปลาแต่เช้า
สดน้ำฮ้อน
ป้าฉันไปติดเสียบก็สุดก็จะบาด
ๆซีมซีม
มามา
ก็ยังกินอันนี้ บ่อาจารย์มาเนี่ย กินไม่ได้นะจะไป
กินรอบซองด้วยจ้า
เอาเลย
มันจะกินข้าวแล้วแล้ว
เอาจะมากินแล้วติ
เลยอยากตำข้าวปุ้นซื่อ
เอาเยอะ
ไม่จ้าเปลืองจ้า
หอยหมดแล้วบ่
หอยอยู่ตู้แช่ผู้มื้ออื่นยังตำซั่ว
อืมหอยเขาบอกมากิน
ที่แท้ตำใส่อันหอย
ผักกะจีไว้ทะเลทงนะ
มื้ออื่นกลางเว้นจังตำซุ่ม
จำชุ่มมันแซ่บนะจำชุ่ม
ให้บ่กี้ตำให้กินจังแซ่บ คันตำบักหุ่งนะบ่แม่นตังเว้าเฮาน่ะตำบ่แซ่บบักหุ่งน่ะ
ตำยัง
ได้อยู่เนาะ ตำแนวอื่นให้
คันเฮาตำเป็นเส้นนะเฮาคิดว่าเจ้าของตำพอกินอยู่
ปลาเค็งใหญ่เพิ่นบ่เนี่ย
จ้าซีมึงติ
ใหญ่เลยเนาะ
โอ
ใหญ่ไว้เลย
ยเจ้เฮาขึ้นมามื้อก่อนนะซ้ำนี่ เดี๋ยวเสียรูปให้เบิ่ง
มื่นเอาค้างไว้แล้วมื่นมาขายตลาด
จะอยากทำพี่
เจ้าเนี่ยได้บัดนี้
จ้ะ
ไปเอารอบลุงเลินมาใส่
มาจากของเธอ ในตุ่มกุ้งก็เอาอาหารใจเธอมา
เออ
เพราะว่าเขาเอาตุ่ม
เขาอยู่ดอก
พูดคุ้ม
ไปเฮ็ดผง
มันหลายอยู่แล้วนะมันมักเขา
เขา ใส่อาหารลงไปมันหอยมันหอม
ถ้าอยากได้อีหลีบ่ยากอันมองนั่น
อาหารทิมเข้าไปในน่ะ
กลางกับแจะไว้นะ
มีแต่ปลาตะเพียนคือสิถือหอยเต็มอยู่ว่ะ <laughs> ในมองนะ
ขอแค่
ปลาเข่งนะมันสลัดสลัด ปลานิ่นแห่งสลัดกับ ซิดเบ็ดได้ตัวเดียวเหมือน
เอาพักแห้งได้เก็บมาล้างแล้ว
อ้าว
เราอยู่ใส่
บัดกินแล้ว
เฮ้ย
พักแห้ง
ถ้าเป็นอาบ่เอิ้นหาก็คือสิกินจนอิ่มผู้จะสิพ่อได้เซาแซงไปแล้ว
อุตส่าห์ว่าสิเก็บไว้แย่งมากิน
เอามาคู่ๆเอามาเลยแสงเลยบ่
อยู่ในหันแล้ว
สองหมา มันเห็นของมัน
เมื่อวานเราเห็นน่ะใครกินนะ
ก็เลยเก็บมา
อาเรากินแล้ว
โอ้อันกินบ่ว่าขาดไปกันยัง
อย่าง
ไปห้อง
เอามันจะเป็นหยัง
เฮาบ่มักกินเฮาคิว
คิวบ่ลวกเอา
เออกินไป
เนาะ
คันลวกมันบ่คิว
กินมาแล้วแซ่บได้แต่มิดมันก็ขี้อยู่บ้านเฮาใช่คือเฮากินอันนั้นแล้ว
มันคิวเขายังบ่กิน
กินใบอัน
คันลวกนะเฮากินอยู่
ใบยังไงลุง
คันลวกแล้วมันบ่ได้คิวหลาย
ที่เจ้าว่าคิ้วๆนะใบภูเขาทองน่ะเนาะกินไปกินมาแล้วแซ่บกินแต่มิดนะคิ้ว
ปวดข้าวเลย
อ่ะ
อยู่ร้านอาหาร
ยำบัดเดียวออก
มันคาวกินไปกินมาแซ่บหนึ่งแล้วเขาพูดอย่างแซ่บ
แห่งยำตัวผู้แซ่บ
บ่ติดเอาเอง
กินจะเป็นนะข้าว
<laughs> คำเดียวยาเลยบ่กิน
คือล้างเลือดบ่หลอด
ไปกินข้าว
อีแม่
ผัก
กินไปกิน
ส้มๆ
บ่ไผ
มาแค่
แซ่บๆเลย
สีชม
หมักอันน่ะหมักเจ็บหัวอิหยังได้กินผักข้าวทองหั่น
เฮาเลยมักเจ็บหัว
เออมันสิเซา
ไม่กินบ่ได้แล้วมันคิว
อ่ะมันสิเป็นหยัง
มันออกทางเก่าเลย
กินไปกินมามันแซ่บได้แต่มิแต่มันก็คิ้วมันก็ข้าวอยู่
กินแล้วมันเฮ็ดกินเขาบ่แซ่บ
พยายามดิบๆเนี่ยอะ
เออก็ม่วนกินม่วนกินเห็ดผักนั่นแหละ
เออกินเฮากินคือเฮากินผักนี่แหละ
กินแล้วก็พูดก็แค่เหนียวพูด
กินบ่ได้ ปวดหัวนี่ปวดหัวดูดู
หลังๆนี่ข้อยก็ปวดดู
ไมเกรน
มันแก่ความดันตังช่วงตัว
เอาละผักข้าวทองอ่ะ
บ่
ถ้ากินได้ค่ะ
เฮาผัดปวดส่วนหลายเวลาเฮาไปหันไปนี่เฮาไปขี่รถขี่ลา
ปั่น กินก็ได้วัน
ปัดกิน
ยันออกข้างเก่าอยู่
คันผักหนอกนะเฮากินได้อยู่ปั่น
โอ้โห เขียวแห้ง
เหม็นเขียวนะ
น่าต้องเกินบ่ลง
แล้วเขาเอาไปเฮ็ดน้ำอันนั้นน่ะเขาเอาไปต้มบ่ ใบบัวบกน่ะ
เขากินต้มเนี่ยเขาก็ปั่นสดเลย
เขาปั่นโจทย์นะ
แล้วก็ตองเอาบ่
เออ เออเขาก็ตองเอาเขาก็ปั่นสด
แต่เฮามักกินเด้น้ำอันน่ะ
เขาจะไปต้มมัน
แต่เขาสิให้มันเอาหวานหน่อยหนึงอ่ะ
อือ
เขาใช้น้ำตาล
อืม
เขาก็ป่นใส่น้ำมะพร้าวน้อยนึง
ใช่เฮ็ดให้เขากินที่ของอีแม่นะ แล้วมีผักหนอก
โอ้โหว่า
แล้วหือมากินกับแกงหน่อไม้อีมื้อก่อน
เอาตัวคือเอาเองก็ตัวอย่าง
เออมาเฮ็ดให้
แป๊ด
อืม
ถึงมาหลัง
อันนี้
ยำพริกแห้งเผ็ด
ผักหนอกหน่อยมันเป็นยา อันผักดอกใหญ่
พริกเฮาได้ปลูก ชิมดูทอดจิโร่
ป้าที่เราได้จากลอยเรามาหาใช้ทางมึงไง
ของหน่อย
200
อ้าย
เดหมูยอน่ะ
พริกแห้งเลยเผ็ด
เผ็ดดนเนาะ
เฮ็ดแบบเจ้า
เอาเลยแล้วคืออดใจได้วะเอื้อยลูกนะแม่อำลา
เราอุตส่าห์บ่แนม
ปิ้งปลาเค็งได
อย่าอื่นมันนู้นะ
ทอดจิโร่
ใจเราสิหายนะ
ตำมักถั่วปี
มือก็บ่กินนะเอ้ย
บ่แล้วอย่าเอิ้นกูดูหลายกูสิอดใจบ่ไหว
<laughs> เฮ้ยเราบ่กินของเทเด้อเฮ้ยนอนอยู่หลังอีพ่อพู้น สามสี่เอื้อยน้องให้เต็มเที่ยง
บึงกึ่งบึงกิ้งอยู่บ่
มาชุมนุมกันเลยให้สิเดินหาหนังเล่นอยู่ลุ่ม
เจอโทรมานำอ่ะ
อือ
ชวนมามา
มาบอก
มันได้โทรศัพท์
เรียนหนังสือเลย
เฮียนบ่
เงียนใจ
เดี๋ยวเอ้ยอย่าชอนเนาะ
ไปหากินข้าวกินน้ำกันเด้
บอกยังที่หน่อยมันก็เบแหละ
อเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อทุกคนสบายดี